สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง นางมาลัย ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ในป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งเต็มไปด้วยสรรพสัตว์มากมายที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ และบนต้นไม้สูงลิบที่แตกกิ่งก้านออกไปมากมายนั้นมีครอบครัวนกครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูก ทว่าเรื่องร้ายที่ไม่มีสัตว์ตัวไหนสักตัวในป่าคาดคิดมาก่อนก็เกิดขึ้น เมื่ออากาศแห้งลมกระโชกแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกันเป็นเปลวไฟ ที่เผาไหม้ป่าแห่งนี้อย่างรวดเร็ว สัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างก็วิ่งหนีเอาตัวรอดจากไฟนรกที่เผาไหม้พวกมันด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่ไฟเริ่มไหม้ลามมาใกล้ถึงรังของครอบครัวนก ด้วยความที่ลูกนกยังบินไม่แข็งไม่สามารถที่จะบินหนีไปกับพ่อแม่ได้ เมื่อสิ้นหนทางแล้ว พ่อนกและแม่นกจึงสัญญากันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราสองคนจะไม่ทอดทิ้งกันและไม่ทอดทิ้งลูกจะขอตายด้วยกัน ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดมาเป็นผัวเมียกันอีกครั้ง ทันใดนั้นเปลวไฟที่ร้อนระอุก็ได้ลุกลามมาจนถึงรังของครอบครัวนก ทั้งสามสวมกอดกันแน่นด้วยความสิ้นหวัง แต่ด้วยความร้อนของไฟที่แผดเผาทั้งสามอย่างหนัก ทันใดนั้นพ่อนกก็บินหนีออกจากรังไป ทิ้งให้แม่นกกับลูกนกต้องโดนไฟเผาร่างโดยไม่มีคำร่ำลาใดๆ เมื่อแม่นกเห็นพ่อนกบินจากไปหัวใจก็แตกสลาย ไม่คิดว่าพ่อนกจะผิดคำสัญญาและหักหลังกันแบบนี้ แม่นกกอดร่างของลูกนกไว้แนบอกในใจเธอเต็มไปด้วยความเคียดแค้นแสนสาหัส เธอปฏิญาณกับตัวเองว่า หากชาติหน้ามีจริงขออย่าให้ลูกต้องมาพบพานกับพ่อนกอีกเลย ไม่ว่าชาติใดก็ตามลูกจะไม่พูดคุยกับผู้ชายหน้าไหนอีกเป็นอันขาด เมื่อสิ้นคำที่แม่นกปฏิญาณกับตัวเอง ไฟก็โหมไหม้ร่างของแม่นกและลูกน้อยจนไม่เหลือแม้แต่ซาก วันเวลาผ่านไปหลายสิบปี แม่นกได้กลับชาติมาเกิดใหม่ในร่างของสาวสวย แต่แทนที่แม่นกจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับชีวิตในภพชาติใหม่ เธอกลับจำทุกอย่างในอดีตชาติครั้นเมื่อยังเป็นนกได้เป็นอย่างดี และแน่นอนเมื่อเธอเติบโตมาในร่างของหญิงสาว เธอก็ไม่เคยพูดจากับชายหนุ่มหน้าไหนอีกเลย ยิ่งนานวันหญิงสาวก็ยิ่งเติบโตเป็นสาวสวยสะพรั่งที่ชายหนุ่มต่างหมายปอง และก็ใกล้ถึงเวลาที่เธอจะต้องออกเรือนไปเสียทีแต่พ่อของเธอก็ได้แต่กลุ้มใจ เพราะเธอไม่เคยพูดกับผู้ชายคนไหนเลย ทำให้พ่อและแม่เกิดความกังวลว่าลูกสาวจะไม่ได้ออกเรือนไปตลอดชีวิต เอางี้เอ็งไปประกาศบอกให้ทั่วเลยนะว่า ข้าจะยกมาลัยให้ใครก็ตาม ที่สามารถทำให้ลูกสาวของข้าพูดได้ พ่อของเธอออกอุบายเพื่อให้หนุ่มๆทั้งหลายเข้ามาจับจองลูกสาว เมื่อได้ไปทำการประกาศเรื่องนี้ให้กับทุกคนรู้ ข่าวนี้ก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว หนุ่มๆต่างก็รู้ถึงความงามอันเลื่องชื่อของมาลัยเป็นอย่างดี ทุกคนต่างก็พากันไปที่บ้านของมาลัยเพื่อหาทางให้มาลัยพูดให้ได้ และหนึ่งในหนุ่มกำยำที่จะไปพิชิตใจของมาลัยก็คือไพรชาวนาหนุ่มหน้าตาดี ซึ่งไพรคนนี้เองก็คือพ่อนกที่เคยทิ้งแม่นกไปเมื่อชาติที่แล้วนั่นเอง ที่บ้านของมาลัยหนุ่มๆมากหน้าหลายตาต่างก็พยายามทำให้มาลัยพูด แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จ จนกระทั่งถึงตาของไพรที่จะเข้ามาทำการพูดคุยกับมาลัย เมื่อทั้งสองได้สบตากันความทรงจำในอดีตก็หวนคืนกลับมาทันที มาลัยแทบไม่มองหน้าไพรด้วยความแค้นเคืองที่มีมาแต่อดีตชาติ แต่ไพรก็ไม่ลดละเขาจึงเริ่มบทสนทนาออกไป เจ้าจำได้หรือไม่ ว่าเราสองคนเคยเคียงคู่เป็นสามีภรรยากันมาก่อน ยามนั้นเรารักใคร่กลมเกลียวกันดีกับลูกของเราและสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดก็จะไม่มีวันทิ้งกันแน่นอน ไพรเกริ่นเรื่องในอดีตออกมาก็ยิ่งมีแต่จะทำให้มาลัยขุ่นเคืองใจ มาลัยหันหน้าเมินไปทางอื่นไม่สนใจใยดีชายหนุ่มแม้แต่น้อย แต่แล้วก็เกิดไฟป่าที่โหมเข้ามาที่รังของเรา ยามนั้นลูกเรายังอ่อนหัดนัก และหากเราไม่หนีเราทั้งสามก็ต้องตายอย่างแน่นอน แต่ เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนจะมองใบหน้าของมาลัยที่ยังหันมองไปที่อื่นด้วยดวงตาโกรธขึง ยายเจ้าถึงทิ้งข้าและลูกไปได้ลงทำไมวันนั้นเจ้าถึงหนีเอาตัวรอดไปโดยลำพัง เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงชิงชัง ทำให้มาลัยเหลืออด
เจ้านี่มันหน้าด้านไม่มีใครเกิน เจ้าต่างหากที่ทิ้งข้าและลูกไปโดยไม่เหลียวแล เจ้ามันเลวไม่มีที่ติ ยังจะมากล่าวหาข้าอีก
สิ้นเสียงของมาลัยก็เกิดเสียงหัวเราะชอบใจของพ่อของเธอที่ดังตามมาพร้อมกับเสียงปรบมือ มาลัยรีบหันไปหาบิดาของตัวเองทันที เจ้านี่มันเก่งจริงๆไพร เช่นนั้น ข้าก็ต้องทำตามที่พูด ข้าจะยกมาลัยให้เป็นภรรยาของเจ้า ขอบคุณครับไพรไหว้ขอบคุณพ่อของมาลัยก่อนจะหันไปมองมาลัยที่บัดนี้ได้แต่กำมือแน่นด้วยความโกรธที่มากกว่าเดิม เธอรู้แล้วว่าเสียท่าให้กับความเจ้าเล่ห์ของไพรจนได้ และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง นางมาลัย ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ